สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่บริโภคยูโรทริปดอลลาร์ปอนด์ดอลลาร์ทองคำและบิตคอยน์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ กุศลบัน ที่ให้คำเสร็จรัฐศาสตร์ ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning นะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ การวิเคราะห์ผมเป็นการวิเคราะห์ผ่านระบบเทคนิคเข้านะครับ จะนะครับผมไม่ได้แนะนำนะครับให้ให้ชี้ชวนในการที่จะเข้าไปเปิดโบรกไหนๆนะครับหรือจะเข้าไปเทรดกับอะไรนะครับ ก็คือว่าคุณสามารถเลือกเทรดเอง ไม่ว่าจะเป็น สี่ คู่นี้หรือเป็นคู่อื่นที่ผมไม่ได้วิเคราะห์ด้วยก็ได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้นะครับวิจารณญาณนะครับและก็การพิจารณาให้ถี่ถ้วนในการเข้าด้วยนะครับผมผมไม่มีส่วนได้เสียใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเค มาดูกันที่คู่แรกเลยนะครับ ยูโรนะครับตอนนี้ยูโรนะครับดูเหมือนว่าราคาเนี่ยนะครับจะเริ่มที่จะนะครับขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบออกทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูแนวโน้มใหญ่กันก่อนนะครับในกราฟของ Day หรือกราฟ Week กราฟเอากราฟ ถ้าเป็นกราฟ Week เนี่ยตรงนี้ราคาชนนะครับทำ double top ร่วงลงมานะครับ แล้วเอาเป็นกรอบตรงนี้เลยนะครับราคาเริ่มทำกรอบตรงนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ดีกว่า นะครับราคาทำกรอบสองกรอบนี้นะในกราฟ Week นะครับแล้วก็ราคาชนแถวๆนี้แหละแล้วก็ดีดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ของกราฟ Day เนี่ยนะครับ มันเป็นไปได้ว่าราคาเนี่ยจะต้องเบรกนะครับจะต้องเบรกขึ้นมาให้ได้นะครับ เบรกตรงนี้ เบรกตรงนี้ขึ้นมานะครับ เอ่ออ่ะโอเคตรงนี้แหละนะครับคือเบรกตรงนี้ขึ้นมานะครับคือเส้นเขียวตรงนี้ให้ได้นะครับเบรกขึ้นมาแล้วสามารถถ้ายืนได้นะครับเปิดซื้อเลยนะครับเปิดซื้อเลยนะครับ stop loss อยู่ที่ อยู่ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ stop loss อยู่ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเส้นเขียวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกัน นะครับ เป็นสีส้ม เบรกปุ๊บเปิดซื้อกินยาวนะครับรอขึ้นมานี่นะครับแต่ถ้าคุณแบบอยากกินเป็นช็อตๆไปก็ตรงนี้นะครับ เปิดซื้อปุ๊บปิดนี่นะครับรอพักลงมานะครับ ลงมาตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นอันนี้เลย นะครับขึ้นมานะครับ เบรกได้ซื้อใช่ไหมซื้อปุ๊บ ไปนี่นะครับ ไปนี่ปุ๊บพักมานะครับ ตรงนี้ นะครับและขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าพักมานะครับพักลงมาปุ๊บ ลงนะครับก็คือถ้าหลุดสีเขียวนี่ก็ จบเหตุเลยนะครับลงมาสีเขียวอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับแต่คิดว่าโอกาสน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับแต่เป้าหมายตรงนี้ นะครับผม ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยสำหรับยูโรนะครับถ้าดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงกราฟตัดลงมาอยู่นะครับใน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับยังไม่น่าเล่นนะครับต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อน อ่าโอเคในหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเริ่มตัดขึ้นแล้วแต่มันนานนะครับเดี๋ยวต้องรอหนึ่งชั่วโมงก่อนเนาะรอให้มันราคา พักลงมาสักนิดนึงแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับ อาจจะลงมาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้อาจจะลงมาตรงนี้นะครับแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับผม มาดูที่ ปอนด์กันบ้างนะครับปอนด์ตอนนี้นะครับราคามีการที่จะขึ้นมาได้นะครับ ต้องบอกว่าขึ้นมาได้แล้วก็ราคาเนี่ยเหมือนกับว่าจะขึ้นไปต่อด้วย นะครับแต่ปอนด์เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่ายังไงนะครับเพราะว่าตรงปอนด์เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยได้ลงมาพักนะครับที่ ยี่สิบสามจุดหก ตรงนี้ นะครับแล้วราคาเนี่ยถ้าเกิดว่ายืนที่ สามจุดสอง ในกราฟ Day ได้ นะครับคือเส้นสีส้มนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนการวัดแล้วนะครับก็จะขึ้นมานี่หรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาแถวๆบริเวณ เจ็ดสิบหกจุดสี่ นะครับหรือ หกสิบจุดแปด นะครับขึ้นมาในโซนนี้นะครับ หรือถ้ามันแรงๆนะครับก็จะขึ้นมาถึง ตรงหนึ่งร้อยนะครับตรงหนึ่งร้อยเลยก็ได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวของปอนด์นะแนะนำนะปอนด์ให้ซื้อนะให้ซื้อย่อพักซื้อนะครับ อาจจะตีฟีโบมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะรอย่อมาตรงนี้ก่อนนะครับ เส้นห้าสิบก็ได้นะครับหรือจะเป็นที่ หกสิบจุดแปดที่ราคามันเบรกขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับหรือจะเป็นแค่ตรงนี้นะครับ ยอดข้างบนนี้ นะครับยอดข้างบนนี้ก็ได้นะครับผม เป้าหมายนะครับเป้าหมายยังคงมองขึ้นอยู่นะครับสำหรับตัวของปอนเนี่ยนะครับแต่ยังไงก็ถ้าย่อมาได้ย่อพักได้ซื้อได้ก็ดีกว่านะครับได้ราคาที่มันสวยหน่อยนะครับ สำหรับตัวทองคำนะครับทองคำนี่ต้องบอกว่า นะครับราคาเนี่ยนะครับหลังจากที่ราคามันมีการที่จะลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นมานะครับ ไม่เบรกนะครับ ร่วงนะครับร่วงจริงๆต้องมองตรงนี้นะแต่กลายเป็นว่ามันมันลงมาแค่นี้เพราะว่าลงมาแค่นี้เนี่ยนะครับ มันคือตรงนี้แหละเห็นไหมมันคือยอดที่มันเบรกไปเพราะฉะนั้นมันเลยก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อขึ้นมานะครับแต่ที่ที่สำคัญก็คือว่ามันได้สร้างกรอบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับระหว่างตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับสองกรอบนี้นะครับมันได้สร้างขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องลุ้นเอานะต้องลุ้นเอาว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็น head and shoulder ก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้เป็นหัวไม่ใช่ตรงนี้เป็นหัวเดี๋ยวผมขอลบก่อน อ่าตรงเนี้ย เนี่ยถ้าดูดีๆนะ ตรงนี้เป็นหัว ไหล่ ไหล่ อันนี้ก็ ลากไปอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหลุด หลุดปุ๊บ ลงเลยยาวเลยนะยาวเลยแต่ถ้าเกิดว่ายืนได้ก็ไปต่อได้ขึ้นมาที่ หกสิบจุดแปด นะครับผม ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยสำหรับทองคำ <coughs> มาดูที่ Bitcoin บ้างนะตอนนี้ Bitcoin เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าราคา Bitcoin มีการขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคา Bitcoin กำลังพักลงมาแล้วนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเบรกตัวกรอบ trend line ได้นะครับแล้วก็ คือเจ้ามือซื้อนะเจ้ามือซื้อเพราะมันหลุดแนวรับ สามหมื่น เนาะ แนวรับ สามหมื่น เนี่ยมันไม่ควรจะหลุดนะแล้วก็ เจ้ามือก็เลยไล่ซื้อขึ้นมานะครับแต่ก็ที่แน่ๆก็คือเดี๋ยวระวังกันก่อนนะระวังว่าเดี๋ยว Bitcoin จะเป็นยังไงต่อไปนะครับอย่าลืมว่า Bitcoin ตอนนี้มันเจอตัวแนวต้านตรงนี้นะให้ระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะย่อมานะครับอาจจะย่อมาอาจจะไม่ได้ย่อ เยอะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่คือว่าถ้ามันย่อลงมาใช่ไหม ถ้ามันย่อลงมาเราก็อย่าไปซื้อตอนที่มันย่อแค่นั้นเองนะครับอาจจะย่อลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ตรงมันมันเข้าใกล้โซน ตัวของ demand ตัวนี้เยอะนะครับ demand เยอะแล้วก็ถ้าหลุดได้ถ้าหลุดได้ก็ลงมานี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวรอยังไงรอรอรอย่อก่อนนะรอย่อก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin Bitcoin ผมยังมองขึ้นนะยังมองว่าไปถึงไกลๆได้นะครับแต่ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอให้มันย่อลงมาก่อนนะครับผม โอเคเจอใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ